เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นายจำเริญทิพยพงษ์ธาดา ข้าพเจ้า นางรัตวรรณปานเพชร รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพังงา ในนามของผู้รับทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม ผู้ปกครองและผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา แก่เด็กและเยาวชนผู้พิการจากครอบครัวยากจนและขาดโอกาส ในมูลนิธิคุณพุ่มในวันนี้
ท่านรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพังงาได้ รายงานให้ทราบว่าขอประทานมูลนิธิคุณพุ่ม โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบล รัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงมีพระเมตตาสนับสนุนทุนการศึกษาสำหรับเด็กพิการ ประเภทและเด็กด้อยโอกาสที่ผู้ปกครองมีฐานะยากจน ทั่วประเทศเป็นจำนวนทุน10,063 ทุน ทุนละ 5,000 บาท จังหวัดเราก็ได้ 90 ทุน เป็นเงิน 450,000 บาท
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพังงา มีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ที่ทรงเล็งเห็นถึงความจำเป็นและความต้องการพิเศษทางการศึกษา ที่มีต่อการดำรงชีวิตของผู้พิการ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ ให้สามารถอยู่ร่วมกับคนปกติในสังคมได้อย่างมีความสุข การพัฒนาศักยภาพแต่ละครั้งจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าคนปกติหลายเท่า ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องมีภาระเพิ่มขึ้น การที่ได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆ ที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลได้ระดับหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นอย่างยิ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่นะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ บุญสมมีเกิดนะคะ เป็นมารดาของเด็กหญิงน้ำฟ้า และก็น้ำทิพย์มีเกิดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยอธิบายน้องหน่อยค่ะ น้องเป็นอะไรยังไงบ้างคะ มีภาวะบกพร่องพิการด้านไหนคะ
ค่ะสำหรับน้องน้ำทิพย์กับน้ำฟ้านะคะ ได้พิการทางสติปัญญาค่ะ ตอนนี้ก็ ไปหาหมออยู่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทุนในวันนี้นะคะ ที่คิดว่าจะได้รับพระราชได้รับประทานทุนนะคะนำไปใช้จ่ายในด้านไหนบ้างคะคุณแม่
ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับ ทุนของคุณพุ่มเจ็ดเส้นนะคะ ขอขอบคุณที่มีโครงการนี้ค่ะ สำหรับเงินที่ได้ไปนะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปหาหมอนะคะ ที่ไปหาหมอก็คือสุราษฎร์แล้วก็ตะกั่วป่าทุกๆ4 เดือนต้องไปค่ะ
ค่ะ เนื่องจากว่าน้องนี่มีภาวะนะคะ เป็นโรค
โรคหัวใจค่ะ
หัวใจด้วยนะคะ ซึ่งจะต้อง เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งก็ระยะทางก็ห่างจากจังหวัดพังงาพอสมควรนะคะ ต้องใช้จ่ายในการเดินทาง แล้วก็รวมไปถึงค่ารักษาต่างๆด้วยที่บางครั้งอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนะคะ เงินส่วนนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมคะคุณแม่ แล้วก็วันนี้นะคะที่เรียกสัมภาษณ์ของคุณแม่เป็นตัวแทนนะคะของผู้รับประทานทุนนะคะจาก 90 คนนะคะ โดยเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ส่งผลให้ไม่สามารถที่จะ เด็กๆและผู้ปกครองไม่สามารถเข้ามา ทำพิธีรับทุนได้ด้วยตนเองนะคะ โดยที่เรานะคะจะ เข้ารับประทานทุนโดยมีตัวแทนนะคะ จากท่านผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพังงานะคะ จะเป็นผู้ที่เข้ารับประทานทุนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมาให้คุณแม่เป็นตัวแทนของผู้เข้ารับประทานทุนนะคะ ได้ อธิบายนะคะ ความรู้สึกนะคะที่ได้รับ ของทุนมูลนิธิคุณพุ่มนะคะ แล้วก็ของน้องทั้งน้ำทิพย์น้ำฟ้านะคะ มีพัฒนาการอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้ พัฒนาการของน้อง
ค่ะก็เด็กเขาเริ่มโตขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่านะคะ การที่ได้มาเรียนที่สถานศึกษานอกโรงเรียนตรงนี้นะคะ กลับไปบ้านก็ จะดีขึ้นค่ะ ดีตรงที่ว่า รู้จักเอาหนังสือมาเปิดดู รู้จักเปิดโทรศัพท์ที่ว่า เขาขึ้นอะไรกอไก่อะไรพวกนี้ค่ะ เก่งขึ้นนะคะ มีความสามารถเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะซึ่งก็นอกจากที่ว่าจะเป็นค่าเดินทางแล้วก็ยังใช้เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้วยนะคะก็จะเป็นของค่าอินเทอร์เน็ตด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็เราไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนแบบ on-site ได้นะคะเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนทั้ง on hand นะคะแล้วก็ ทั้งติดตามนะคะจากคุณแม่นะคะโดยอาจจะสอนผ่านออนไลน์วิดีโอคอลในการสอนด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยจะต้อง มีค่าใช้จ่ายในการอินเทอร์เน็ตในการติดต่อกันนะคะทั้งครูแล้วก็นักเรียนนะคะซึ่งตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่าพัฒนาการของน้องเนี่ยเป็นในที่ดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจของทางผู้ปกครองนะคะ ก็สำหรับวันนี้อยากให้คุณแม่นะคะได้ กล่าวความรู้สึกต่อ ทุนที่ได้รับพระราชทานที่ได้รับประทานทุนมูลนิธิคุณพุ่มค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะที่ได้รับทุนไปนะคะ ค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์เนี่ย รู้สึกว่ามีคุณค่านะคะสำหรับเด็กๆทั้งสองคนน้ำทิพย์กับน้ำฟ้านะคะ ก็ได้ไปใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ในสิ่งที่เด็กต้องการแต่ก็อย่างว่านะคะสำหรับเด็กสติปัญญา เขาก็อยากได้โน่นได้นี่นะคะก็ต้องหามาให้เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะเก่งในทางด้านไหนก็แล้วแต่เราก็สามารถได้เงินนำเงินนี้นะคะไปเป็นค่าใช้จ่ายให้กับเด็กคนนี้ขอขอบคุณนะคะ สำหรับทุนของคุณพุ่มก็ขอให้ทุนนี้นะคะทุกๆคนที่ได้รับไปนะคะ ใช้ให้เกิดประโยชน์ใช้ให้มีคุณค่านะคะแล้ว ขอให้ทุกๆปีนะคะ ที่ท่านได้รับท่านจงไปใช้ในสิ่งที่ดีๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่